<laughs> โอ้ สะใจ สะใจมาก โอ้ หนาเตอะเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดลุงเชาวน์ฟาร์มครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอ เดิมบางนางบวชนะครับ ท่านไหนจะปรึกษานะครับนะฮะเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวครับติดต่อที่ 0915215332 นะครับ 0915215332 ครับวันนี้ตั้มพามาชมบราห์มันเลือดร้อยเพศเมียกันครับนะฮะมาอัปเดตกันหน่อย นี่ครับตัวแรกเลยครับนะฮะเจ้าชูครีมครับชูครีมนะฮะต้นเหล่าเนี่ยทางแม่เนี่ยครับเป็นลูกเจ้าดวงดาว3437ครับพ่อนี่เป็นซันจูเนียนะครับเป็นซันจูเนียพอดีตั้มอยากเพิ่มมิติ ของเจ้าแมชชีนหรือว่าเจ้า380 V8380 เข้ามานะฮะในสายเลือดพอดีไม่มีน้ำเชื้อก็เลยได้น้ำเชื้อเจ้าซันจูเนียนะครับนะฮะเอามาใช้นะครับปัจจุบันคือมันมีความกลมกล่อมเพิ่มมากขึ้นนะคือจะมีเรียกอะไรอ่ะเรื่องของลำตัวนะครับนะฮะที่มันยาวขึ้นนะตั้มรู้สึกได้เลยความยาวโดยที่ไม่ทอนเรื่องของความหนากับความลึกของสายเจ้าดวงดาว3437เลยเดี๋ยวตั้มจะพาไปดูหลายๆตัวนะกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นลูกเจ้าดวงดาวโดยตรงนะลองดู pattern เดียวกันหรือเปล่าแต่แน่นอนครับสิ่งที่ตั้ม breed ออกมาแต่ว่าค่อนข้างจะจงใจให้มันยาวขึ้นนะครับมันยาวขึ้นและนี่ก็เป็นสิ่งที่ตอบรับได้ดีมากสำหรับเจ้าชูครีมนะฮะตอนนี้ไซส์อายุนะครับนะฮะ อยู่ที่ประมาณสัก14เดือน15เดือน นะครับโดยประมาณนะ14-15 เดือนสำหรับเจ้าชูครีมนะฮะรหัสตัวเบอร์27นะครับนะฮะซึ่งเป็นวัวที่เหลี่ยมดีมากแล้วก็เป็นวัวที่ปัจจุบันนะครับที่ประเทศอเมริกาหรือออสเตรเลียค่อนข้างจะเล่นทรงนี้กันเยอะมากนะครับเยอะมากจริงๆนะฮะถ้าสังเกตจากดูจากเหลี่ยมนะครับแล้วก็ดูความหนามันเป็นวัวที่ออกทางด้านกว้างนะครับนะครับเป็นหลักเลยด้านกว้างเป็นหลักกระดูกนะครับใหญ่แบบกลมนะครับแต่ไม่ได้แบบว่าออกเป็นแบบว่าสูงโย่งจะไม่ได้สูงโย่งจะออกเป็นแบบว่ากลมและพวกนี้มันเป็นวัวเนื้อหนักที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะครับเป็นวัวเนื้อหนักเพราะมีความหนา มีความลึกนะครับแล้วก็ที่ตั้มบอกว่าต้องเสริมเรื่องความยาวเข้าไปเนี่ยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นวัวตัวนี้ต่อไปเนี่ยนะฮะที่จะใส่เนี่ยตั้มคิดหนักละคิดหนักเลยว่าตั้มบอกตรงๆเลยว่ามันเป็น body ที่ตั้มค่อนข้างจะชอบมากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรงส่วนของเนี่ยความเป็นเหลี่ยมของเขาเนี่ยฮะเนี่ยครับมันไม่ใช่เป็นแผ่นลบกระดานนะมันคือแบบเป็นถังปิ๊บน้ำมันอะนึกภาพถังปิ๊บน้ำมันออกกันนะครับนะฮะพี่น้องจะเป็นแบบสไตล์นั้นเลยนะฮะแล้วก็มีความเชื่องความน่ารักอารมณ์แจ่มมากนะครับแจ่มมากคราวนี้เนี่ยตัวรุ่นลูกเนี่ยตั้มต้องคิดให้หนักเลยว่าจะใส่อะไรแต่ก็ไม่แน่นะตั้มอาจจะต้องเพิ่มสีเข้าไปอีกแล้วก็อาจจะเป็นวัวที่ใส่ไม่มีขาวจะเป็นเจ้าสตอรี่นะสำหรับในรุ่นต่อไปเพราะว่าสตอรี่ เป็นวัวที่ให้ลูกสีแบบเข้มแดงแบบแป๊ดเลยนะแล้วก็ให้ลูกวัวไม่มีขาวด้วยนะครับแล้วก็มีความเจ้าเนื้อคือความหนาเข้าไปอีกนะครับแน่นเข้าไปอีกนะฮะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะฮะให้ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณยูทีฮันครับพดุงสวัสดีครับนะฮะโอ้เมาไอ้จำมากๆโอ้ลูกดวงดาวสวยสวยจริงเป็น body pattern ดีมากเลย เนี่ยพดุง เนี่ย pattern หลัง 14-15 เดือน มางามมากนะฮะชูครีมสวัสดีครับคุณ ทันชัยครับสวัสดีครับคุณต้อมดีซีนะฮะสวัสดีครับไปกันต่อเลยนะฮะข้างๆกันครับนะฮะนี่ก็ไซส์ประมาณสัก14 เดือน15 เดือนเหมือนกันนะครับตัวนี้ชื่อน้องลูน่าครับเป็นลูกเจ้า ไลแมนเห็นไหมฮะทรงไลแมนก็เป็นอีกแบบหนึ่งไลแมนเนี่ยมันจะเป็นทรงยาวอยู่แล้ว หลังดีนะครับนะฮะยาวหลังดีเม็ดสีมาเข้มๆแล้วแต่ว่าจะออกเป็นแนวแบบสูงๆขึ้นมานิดนึง เห็นไหมครับสูงๆมานิดนึงแต่ถ้าเปรียบเทียบดูแนวหลังนะเห็นไหมมันจะมีข้อดีแตกต่างคนละอย่าง เนี่ยครับในการเลือกใช้นะฮะถ้าเป็นไลแมนเนี่ยได้สูงได้ยาวแน่นะครับเม็ดสีกลมกล่อมนะฮะเม็ดสีกลมกล่อมดีเลยนะครับเนี่ยแบบนี้เห็นไหม เนี่ยอายุห่างกันแต่ว่าไม่น่าเกินเดือนนึงหรอกคู่นี้นะครับว่าเบอร์ใกล้เคียงกันไม่จะเป็นเจ้า ลูน่านะฮะที่ดูนะเขาจะสูงกว่าแต่ ความอวบต้องว่า สู้เช่าช็อกโกแลตชิพไม่ได้นะครับนะฮะต้องว่าสู้ไม่ได้แต่ว่าถ้าใครชอบแบบวัวสูงใหญ่แบบเป็นนางแบบ ที่แบบว่ามีพลังมัดกล้าม น้องลูน่าน่าสนใจมากครับน้องลูน่าน่าสนใจมากและก็แน่นอนครับพอร์ตต่อไปที่ต้องใช้นะครับนะฮะก็คือเอาไปใส่เจ้าดวงดาว3437ซึ่งให้มันมีความหนาเพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วก็ให้มีกระดูกที่มันกลมเข้าไปอีกกลมแน่นเข้าไปอีกในดูความน่ารัก นะครับความน่ารักนะฮะถ้าสนใจก็อย่างที่บอกครับติดต่อที่ 0915215332 ครับสวัสดีครับคุณทวัชชัยครับสวัสดีครับวันนี้มาตั้งแต่บ่าย 3กำลังจะเลิกเรียนกันเลยนะแต่วันนี้เป็นวันหยุดยาวเนาะ วันหยุดยาวสบายๆนะครับแม่สีค่อนข้างจะเข้มเข้มมากนะครับเข้มมากๆสำหรับน้องลูน่านะฮะ ไปชมกันต่อสำหรับนี่มาดูน้องเล็กนี่ นะฮะน้องเล็กมา น้องเล็กน้องเล็ก นี่เลย ว้าวน้องเล็กครับ น้องเล็กแต่โตไม่เล็กเลยอายุ9 เดือนนี่ครับนี่คือลูกเจ้าดวงดาว3437แท้ๆนะครับนะฮะเบอร์รหัสตัวเบอร์89ครับน้องอายุไซส์9 เดือนนะครับนะฮะ น้องอายุไซส์9 เดือนนะครับเป็นวัวตัวนึงเลยที่ ทั้งสายแม่ตั้มแก้แบบแก้ลำกันมาอย่างดีเลยครับนะฮะแก้ลำกันมาอย่างดีเลยแม่เขาเนี่ยนะครับนะฮะเป็นลูกของ Het Oxford นะครับตั้มได้น้ำเชื้อนำเข้ามาจากที่อเมริกานะครับเป็นแยกเพศนะฮะอย่าเพิ่งนอนสิลูกอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอน อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนลูกโอ้โหขอชมหน่อยสิโอ้โหสวยขนาดนี้ Het Oxford เนี่ยเป็นวัวที่ จ่ายลูกนะที่ตั้มมีนะเฉพาะที่ฟาร์มตั้มนะฟาร์มอื่นตั้มไม่รู้นะมันเป็นวัวที่หนังที่ข้างบนอะหลังมันไม่แบนอะหลังมันแบบเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาอย่างเงี้ยอะด้านข้างเลยอย่างเงี้ยมันขึ้นมาแล้วมาดูเนี่ยใส่เจ้าดวงดาว3437เข้าไปเนี่ยเจ้าดวงดาว เนี่ยครับหลังมาบานสวยๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นวัวทำให้ดูแบบเป็นวัวมีมิติเพิ่มมากขึ้นความหนาเพิ่มมากขึ้นชัดเจนแต่เถียงไม่ได้ครับนะว่าลูกเจ้า Het Oxford เป็นวัวที่สูงนะลูกมาวัวสูงนะครับสูง นะฮะต้องเห็นได้ดูเห็นไหม จากกระดูกที่แบบเป็นแบนๆนะเนี่ยกลายเป็นกลมๆเนี่ยได้น้ำเชื้อของเจ้าดวงดาวเข้าไปเนี่ย ทำให้วัวเนี่ยนะฮะ รุ่นลูกเนี่ยออกมาเนี่ยกลมนะครับกลมแต่ถามสีจบไหมต้องว่ามันยังไม่จบยังไม่พอแต่สีเข้มขึ้นไหมเข้มขึ้นจากตัวของแม่เขาที่เป็นลูก Het Oxford นะสีเข้มขึ้นตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับนะฮะเช่นเดียวกันตั้มก็จะเพิ่มความหนาเข้าไปนะครับนะฮะแล้วก็เม็ดสียัดเข้าไปอีกนะ ในตัวนะครับนะฮะก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยแต่ตั้มก็ใส่ story เนี่ยเข้าไปอีกนะครับก็อยากได้สีที่แบบโหเข้มแบบเม็ดมะขามแบบปัดๆเลยนะครับแล้วก็เนื้อตัวแบบบานๆแบบโอ้อยากได้แบบตูดกลมๆแบบบิยอนเซ่ถ้าใครเคยเห็นลูกของไอ้เจ้าเคยเห็นผลงานของไก่ย่างไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ไก่ย่างไอ้เจ้าส้มตำนะครับนะฮะที่ไปเดินสนามแล้วถูกใจแบบเนื้อตัวแบบบานๆนะ story มันจัดให้ได้เลยเนี่ย สวยมากเนี่ยเบอร์นี้เบอร์89เนี่ย ต้องจำแม่เขาได้เลยแม่เขาเคยอยู่บนคอกนี้เหมือนกัน เคยบนคอกนี้เหมือนกันตัวสูงๆนะครับสูงๆล่ำๆเลยนะฮะล่ำๆนี้คือแบบว่า ไม่ใช่ล่ำๆทุกทีโย่งๆนะ มาบีบวันนี้แป๊บเดียวเนี่ยออกมาได้ลูกได้เต้าแล้วเนี่ย โอ้โหใส่แล้วก็ออกมาค่อนข้างกลมกล่อมมากนะครับตัวนี้ชื่อน้อง Wonderful นะครับนะฮะ Wonderful นี่เลยเนี่ย Wonderful จริงๆย้อนแสงหน่อยนะ ย้อนแสงหน่อยแต่คงเห็นคนเห็นเหลี่ยมตัวนะว่ามันโหดมากดูสิ9 เดือน ลายตรงนี้โหดมากนะครับแล้วก็ให้กินง่ายๆครับนะฮะเนี่ยฟางนะครับนะฮะแล้วก็มีอาหารลุงโชฟาร์มนะฮะแล้วก็ของตั้มไม่มีมุ้งครับตั้มใช้ตัวรัดหลังนะฮะช่วยกันยุงแล้วก็แมลงดูดเลือดได้เป็นอย่างดี ใช้มาหลายปีแล้วแหละนะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะ เป็นนวัตกรรมที่ดีมากสำหรับประเทศไทยนะครับเพราะบ้านเรานี่แมลงวันเยอะเหลือบเยอะเหลือเกินยุงเยอะแต่ว่าไม่ได้ช่วยกันแมงวันนะจะช่วยกันยุงเป็นหลักนะครับกับตัวของเหลือบนะ สวัสดีครับคุณแจ็คจุ๊ดครับตอนนี้ที่ฟาร์มผมฝนตกหนักมากเป็นชั่วโมงแล้วโอ้ยังมาถึงตั้มเลยคุณจู๊ด แต่ว่าน่าจะมาตั้งผมอยู่ไกลๆนะเมื่อกี้น่าจะมาจากคุณจู๊ดแน่ๆเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับนะฮะจะสังเกตครับนะฮะเรื่องของ ความที่ตั้มเป็นฟาร์มวัวถ้าทำวัวแดงอะนะ คือ ต้นเหล่ามันเป็นวัวแดงทั้งสายเนี่ยนะครับนะฮะวัวที่ออกมาเนี่ยด้วยคุณภาพเม็ดสีเนี่ยแบบที่คนไทยชอบแล้วแบบไปทำราคาสูงเนี่ยมันจริตก็จะได้แบบวัวแดงแบบเนี้ยเนี่ยครับนะฮะการที่แบบจะมีแฟนตาซีที่ลุงเชาวฟาร์มค่อนข้างจะหาได้น้อยมากๆปีหนึ่งแทบจะหาไม่เจอเลยยกเว้นว่าจะใช้น้ำเชื้อพ่อที่ค่อนข้างจะแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ พิสดารหน่อยอย่างตั้มใช้เป็น รอบล่าสุดจะเป็น BL Whisky 1/48 เป็นตัวเดียวในรอบ10 ปีที่ออกมาเป็นดาวกระจายที่เหลือไม่เคยเจอที่แบบเป็นดาวกระจายแบบเป็นแฟนตาซีแบบนั้นนะครับก็ยังไม่เคยเจอเพราะฉะนั้นอย่างที่ต้องบอกครับว่าเรามีแม่พื้นฐานที่ค่อนข้างจะแน่นมากไม่ว่าจะเป็นมัดกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นเม็ดสีนะฮะที่ พยายามคุมเรื่องของวัวในสายให้เป็นวัวแดงทั้งเหล่าเนี่ยครับคุณภาพออกมาพร้อมกับ สิ่งที่เรารอมา9 เดือนเราไม่ต้องร้องว่าใช้เขาเรียกอะไรใช้เทวดาฟ้าลิขิตไม่จำเป็นเพราะนั้นเรารู้ว่าในสายเรามีวัวที่เป็นสไตล์ไหนแล้วก็ control เรื่องเม็ดสีได้ตั้งแต่ รู้จักรู้แค่ว่าสมติดอะวัวแดงอะวัวแดงทั้งสายได้สบายๆแล้วก็จะได้สีแบบนี้นะครับนะเมื่อกี้วัวแดงทั้ง3ตัวสังเกตเลยนะว่าความแดงความหนานะครับพลังมัดกล้ามเนื้อมัน เป็นอย่างที่ตั้มพูดหรือเปล่าลองค่อยๆดูค่อยๆเจรไนกันเนาะนะครับนะไปเดี๋ยวไปชมกันต่อสำหรับหมอมันเทาเจ้าบีลาเทคเขารอแล้วนะครับเจ้าบีลาเทคเขารอแล้วพอดีนัดหมายกับเจ้าบีลาเทคไว้ก็วัวแดงตอนนี้อย่างที่บอกครับ <laughs> เดี๋ยวว่างอยู่2คอกเดี๋ยวตั้มไปตามหามาให้นะพยายามตามหาให้แล้วนะครับไปเค้นมาให้แล้ว เอาขึ้นมาปุ๊บ ลงเอาขึ้นมาปุ๊บลงก็ต้องขอบคุณลูกค้าดั้งเดิมเก่าๆนะครับเป็นหลักเลยลูกค้าดั้งเดิมจำมาเยี่ยมเยียนแล้วก็จบแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ไม่ทันทั้งตัวเหมือนกันนะครับจริงๆต้องขึ้นมาแล้วล่ะแล้วก็ จบไปนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆอย่างที่บอกครับราคาวัวช่วงนี้กำลังไต่ขึ้นนะครับกำลังไต่ขึ้นไปเรื่อยๆก็เป็นเหตุผลหนึ่งเลยว่าถึงวัวนอกจะเข้ามานะครับนะฮะ ที่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นแช่แข็งเราก็ยังมีทีมนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นกรมปศุสัตว์เป็นหลายๆหน่วยงานที่ช่วยกันตามจับนะครับแล้วก็ ภาวะในบนโลกนี้ เนื้อวัวมันจะไม่พอครับมันจะไม่พอ นะฮะไม่พอสังเกตตั้มสังเกตจากตลาดต่างประเทศครับที่ประเทศออสเตรเลียราคาขึ้นไปแล้วครับนะฮะขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้น ขึ้นไปเกือบเท่าตัวไหมประมาณ3/4นะราคาเนื้อวัวปัจจุบัน โทษทีราคาเนื้อเป็นตัวเป็นขึ้นไป3/4แล้วนะครับเขาชั่งเป็นกิโลนะครับขึ้นไปราคา3/4ของกิโลเขาคุยกันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นดอลลาร์นะครับตอนนี้สุดจะประมาณ 3.6 มั้งจากประมาณ2กว่าๆนะครับขึ้นไปค่อนข้างจะเอาเรื่องเหมือนกัน นะฮะอ่ะสวัสดีครับนะฮะนี่คือเจ้าเบลเทคครับนะฮะ วัวที่มีความเขาเรียกอะไร โหดมากเรื่องความเป็นเจ้าเนื้อของเราเขานะเพราะว่าเขาเป็นลูกของเจ้ามิลเลียนนะครับลูกเจ้ามิลเลียน เป็นวัวไซส์อายุประมาณ10 เดือนนะครับประมาณ10 เดือนนะ เป็นไซส์ประมาณ10 เดือนเป็นวัวที่ต้องเอาไปใส่กับน้ำเชื้อเจ้าเจนนิ่งแต่ถ้าใครอยากจะได้แบบว่าออกโบ๊ทตั้มก็มีน้ำเชื้อเอาไป test ได้นะครับเอาไป test ได้กับ เจ้าบิลาเทคเบอร์65นะเป็นสาวน้อยวัวเทาตัวเดียวที่ มีให้ชมความเจ้าเนื้อเจ้าหนังแบบจ๋าๆเลยถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ 0915215332 นะครับเพราะว่าน้องกลมมากกลมทั้งล่างเลยกลมจริงๆแล้วก็เหลี่ยมออกแบบแนวค่อนข้างจะโหดหน่อยนะครับโหดหน่อยนะฮะเพราะว่ามันตั้มผลิตขึ้นมาเนี่ยเพื่อ ตอบรับกับความเป็นเจ้าเนื้อโดยตรงเลยไม่ต้องเลี้ยงเยอะแต่เลี้ยงประมาณเลือดร้อยที่มีคุณภาพนะครับนะฮะก็สามารถที่จะทำให้ท่านเลี้ยงวัวอย่างสบายใจได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเฝ้าดูแบบว่าเขาเรียกพิถีพิถันนะครับแล้วก็การหาอาหารที่จำนวนวัวไม่เยอะมากนะฮะก็เป็นเหตุผลหนึ่งเลยว่าทำไมวัวพันธุ์บราห์มันนะครับถึงยังมีการตามหาแล้วก็เลือกนะครับนะฮะเอาเข้าไปอยู่ในฟาร์มต่างๆในประเทศไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยนะครับที่ต่างประเทศด้วยปัจจุบันขณะมีภาวะสงครามราคาสังเกตไหมว่าราคาตลาด เนื้อตาม เขาเรียกอะไรตาม นัดต่างๆราคาแย่งกันแล้วก็ราคาขึ้นจากตั้มเปรียบเทียบจากยูทูบเบอร์หลายๆคนนะที่แต่ก่อนนี้บอกราคาไม่ดีตอนนี้ก็บอกว่าราคาไต่ขึ้นมาเรื่อยๆในทุกๆเดือนต้องสังเกตเลยนะว่ามันจะขยับเพิ่มขึ้นมาประมาณ 3,000 ถึง 5,000 ต่อเดือนนะครับมันจะขยับขึ้นมาเรื่อยๆเลยสำหรับราคาวัวเนื้อในตลาดนะเพราะฉะนั้นใครที่ปัจจุบันนะครับอยากจะเลี้ยงวัวตั้มบอกแล้วว่าพื้นฐานคุณจำเป็นต้องมีแปลงหญ้าหรือสต็อกฟางนะครับสต็อกหญ้า นะครับที่เป็นโรงจัดเก็บได้ก็คือง่ายๆเลยนะครับมีวัว แม่พันธุ์2ตัวนะครับก็เลี้ยงฟางหรือเลี้ยงหญ้า1ฟ่อนต่อวันแล้วก็ถ้าอาจจะแบบพิถีพิถันหน่อยก็เพิ่มด้วยความเอ็นดูด้วยการใช้หัวอาหารนะครับนะฮะหรือ เขาเรียกอะไรหลายแบรนด์เยอะแยะมากมายในประเทศไทยอันนี้เป็นความ ชื่นชอบนะครับของแต่ละคนนะฮะ เพราะนั้นจริงๆแล้ว ท่านที่เข้ามาชมวันนี้นะ ตั้มก็อยากจะไลฟ์บอกว่าที่ตั้มไปประชุมมาล่าสุด ลืมไปเลยว่าจะบอกว่าล่าสุด ที่ไปประชุมมาเรื่องของสารเล่นน้าแดงนะที่กระทรวงเกษตรเป็นยังไงบ้างนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาชมข้างๆนี้ก่อนนี่ชุดนี้ครับนะฮะชุดเด็กๆลูกเจ้าเจนนิ่งนะครับนี่ประมาณเลือดร้อยเหมือนกันลูกเจ้าเจนนิ่งทั้งหลายเลย แวบนิดนึง นะฮะอ่ะเดี๋ยวตั้มค้าวนี้ก่อนแต่ตั้มเล่าให้ฟัง ตอนที่ตั้มไป ล่าสุดเมื่อที่แล้วนะครับนะฮะไป ในนามของ เกษตรกรนะครับนะฮะโดยมีทาง สมาคมโคเนื้อแห่งชาตินะครับนะฮะ ส่งเอกสารมา แจ้งให้ไปเข้าร่วมประชุมนะครับนะฮะไปในนามเกษตรกรนะต้องไปนามเกษตรกรนะครับแล้วก็ เข้าไปชมเข้าไปนั่งฟังนะครับตรงนั้นเนี่ยวันที่ประชุมเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับไม่ใช่มีแค่เรานะครับไม่ใช่มีแค่ สมาชิกวัวนะครับที่เข้าไปก็มีอยู่ประมาณสัก10ท่านได้นะครับแต่ที่เยอะมากกว่านั้นรู้ไหมใครครับก็จะเป็นสมาคมหมูหรือสุกรนั่นเองครับนะฮะเขายังไม่เคยเจอแบบเราครับพี่น้องเขายังไม่เคยเจอแบบเราที่ต้องโดนนำเข้าเข้ามาครับนะฮะต้องโดนนำเข้าเข้ามาถามว่าของเขาน่ากลัวกว่าไหมตั้มใช้คำว่าน่ากลัวกว่าเราเยอะครับน่ากลัวกว่าเยอะมากๆนะฮะในสถานการณ์ที่เขายังไม่เคยเจอแล้วยังไม่มีการปรับตัวของเรามีการปรับตัวไปแล้วนะครับเรื่องของ ทำตลาดนะฮะ ในการที่เจอเรื่องของ FTA นะครับในการเรื่องเจอของ FTA เราก็อยู่ตรงจุดที่จะต้องดิ้นรนอยู่พักใหญ่เลยนะต้องว่าดิ้นรนอยู่ประมาณสักต้องมีประมาณ 3-5 ปีนะครับเพราะว่าตั้มสัมมนารอบที่แล้วไปช่วงโควิดก็ประมาณ5ปีที่แล้วนะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันที่13เดือนหน้านะครับนะฮะตั้ม อยากจะทำตัวเลขที่ตั้มทำสำเร็จมาแล้วนะครับนะฮะตัวเลขที่ทำเป็นสกอร์ออกมาให้กับคนที่เป็นนักเพาะพันธุ์นะครับโดยเฉพาะเลยก็รับแค่50ท่านนะครับนะฮะรับแค่10ท่านก็เป็นตัวเลขหนึ่งที่ สามารถที่จะคำนวณนะครับคำนวณเรื่องของ การเจริญเติบโตนะครับแล้วก็สามารถเอาไปบอกนะฮะคนที่สนใจในพันธุกรรมของเรานะครับว่าพวกนี้วัวพวกนี้นะครับนะฮะมีสกอร์ เท่าไหร่ยังไงนะครับเพราะนั้นวันที่13ใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะครับนะฮะกับโปรแกรมสัมมนาของชาวฟาร์มก็ แน่นอนรับได้เท่านั้นจริงๆรับได้เท่านั้นจริงๆนะครับรับได้จริงๆสามารถสแกนได้นะฮะไปดูโบรชัวร์ที่หน้าเพจของชาวฟาร์มได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับมากันต่อ เรื่องที่ต้องบอกว่าทำไม สารเนื้อแดงของพี่น้องชาวเลี้ยงวัวถึง ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะเรามีการปรับตัวแล้วใช่ไหม2ครับนะฮะตั้มสังเกตแล้วครับว่า คนที่จะเข้ามานะครับที่จะเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทใหญ่ เป็นบริษัทใหญ่และบริษัทใหญ่จำวันที่ตั้มไปประท้วงทั้งสองวันนะไม่ได้ประท้วงหรอกไปแบบ ยื่นเรื่องว่าเราคัดค้านใช่ไหมทั้งสองวันเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับทั้งสองวันตั้มก็ไปเดินเหมือนกันทั้งที่กระทรวงเกษตรแล้วก็ไปที่ รัฐสภาถ้าจำสำนักนายกโทษทีนะครับไปเดินที่สองที่แล้วก็สำนักนายกนะ ไปปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็รู้ว่าเป้าหมายที่เขาต้องการเนี่ยเป็นเครื่องในวัว เป็นเครื่องในวัวเข้ามาเป้าหมายหลักๆเลยคือเขาต้องการเอามาทำอาหารสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นคนที่น่าเป็นห่วงหรือกลุ่มที่น่าเป็นห่วง ต่อไปก็คือเป็นพวกคนเลี้ยงหมานะครับเป็นพวกคนเลี้ยงหมาเพราะเขาจะเอาพวก เนี้ยนะครับนะฮะที่มีการปนเปื้อนของสารเนื้อแดงเนี่ยเข้ามาประกอบอยู่ใน อาหารสัตว์ที่เป็นอาหารหมาต้องว่าใช่นะต้องว่าใช่นะนั่นน่ะจะอยู่ในนั้นเลยเพราะนั้นก็ต้องไปดูติดตามว่าจะมีมาตรการยังไงในการจัดการกับ ผลิตภัณฑ์พวกนั้นที่กระทบกับสัตว์เลี้ยงนะสัตว์เลี้ยงใน พวก ที่เขาเรียกอะไรเป็น pet shop เขาเรียก pet shop นะฮะต้องว่าต้องไปโดนตรงนั้นแหละนะครับต้องไปโดนตรงนั้นแหละแต่สำหรับพวกเนื้อวัวที่เข้ามาในไทยต้องว่ามันไม่มีอะไรมาชนเราได้มากกว่านั้นแล้วแหละเพราะว่าเราก็มี FTA จากประเทศออสเตรเลียโดนอยู่แล้วช็อตหนึ่งนะครับและช็อตหนึ่งเข้ามามันก็สู้ราคาไม่ได้สู้กันไม่ได้เพราะนั้นมัน มีราคาเป็น rate ที่เราอยู่กันได้อยู่แล้วนะครับและปัจจุบัน เนื้อวัวตัวเป็นที่เราน่ากลัวสุดก็คือเนื้อวัวลักลอบไอ้ทุกทีวัวตัวเป็นลักลอบเพราะว่าวัวตัวเป็นคือวัวที่เอาเข้ามาจากชายแดนแล้วเอาโรคพวก lumpy skin นะครับแล้วก็พวก ปากเท้าเปื่อยนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องกลัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเจอนะครับนะฮะตอนนี้หลายกระทรวงเขาแข่งกันลองกดไปที่เบอร์1111นะครับนะฮะ1111ของ กระทรวงมหาดไทยนะครับเขาก็สามารถที่จะติดตามแล้วก็จับได้เช่นกันตรงนั้นน่ากลัวนะเพราะว่า วัวเอาเข้ามาเนี่ยนะครับนะฮะเขาไม่มีการกักโรคนะครับไม่มีการกักโรคจากชายแดนนะครับวัวตัวเป็นเนี่ยนั่นน่ะคือโรคที่เราต้องโดนกันเต็มๆเลยโรคที่ต้องโดนเต็มๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโอ้มีโรคหนึ่งโรคปอดทุกคนสังเกตนะเวลาวัวเราไอ <laughs> นั่นแหละเหมือนกันคือเราดูแลกันดีอยู่แล้วแต่ว่าทางชายแดนเนี่ยนะครับทางชายแดนทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาอาจจะ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเราที่ต้องจ่ายตังค่ายาค่าสูญเสียวัวขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอีกผลหนึ่งว่าไอ้ วัวที่เนื้อกล่องนำเข้ามาจากสันเนื้อแดงถามว่าน่าตกใจไหมแต่ว่าไม่ตกใจหรอกเพราะเราค่อนข้างจะปรับตัวเรื่องของตลาดมีทั้งสองอย่างทั้งตลาดพรีเมียมทั้งตลาด ส่งออกนะครับนะฮะที่เราปรับตัวค่อนข้างจะมาดีแล้วนะแต่การสกัดกั้นต้องก็เชื่อว่าในไทยคงไม่เปิดให้ใช้อีกอยู่ดีอะเรื่องของสันเนื้อแดงนะครับเพราะว่า การที่จะแก้กฎหมายให้ใช้สารเนื้อแดงยากมากครับนะฮะยากมากมีกรอบค่อนข้างจะเยอะนะครับเยอะมากตั้มเชื่อว่าเขาคงไม่ให้ใช้สารเนื้อแดงอย่างแน่นอนเพราะนั้น เราเวลาส่งออกไปนอกประเทศก็ค่อนข้างจะง่ายขึ้นแล้วก็สบายใจขึ้นแต่สิ่งที่เราน่ากลัวตอนนี้ก็คือ วัวที่ลักลอบเข้ามาจาก เพื่อนบ้านเรานะครับนะฮะตามชายแดนทางฝั่งตะวันตกถ้าสังเกตไหม ในไลฟ์สดหรือว่าในเอ้ยโทษทีในเรียวนะเห็นไหมคุณเห็นไหมราคาเนื้อวัวตัวเป็น52 บาทแล้วก็วัวเป็นสภาพทรงคล้ายๆเหมือนวัวลานแต่เขายาวๆหน่อยอ่ะขาวแบบงงๆเหมือนวัวแก่ๆเห็นไหมนั่นแหละครับนั่นนะดูสภาพง่ายมากเลยนั่นคือสภาพวัวที่ นำเข้ามาจากชายแดนแล้วก็มันไม่ได้มีการกักโรคอ่ะนะครับกิโล52 บาทตัวเป็นนะมันเป็นอะไรที่บอกเลยว่ามันไม่ได้เจอกันในตลาดนัดนะครับนะฮะมันไปเจอกันในพวกสิ่งที่เขา นำเข้ามาจากการลักลอบนะฮะที่ต่างประเทศลองดูนะลองดูตั้มผิดถูกก็ต้องขอประทานโทษด้วยแต่เป็นการวิเคราะห์ของตั้มเองเพราะว่าตั้มคงไม่ได้อยู่เฉยๆสำหรับการ เลี้ยงวัวไปเปล่าๆนะเราคงต้องแบบมีการวิเคราะห์แล้วก็มีการ ตั้งรับนะครับแล้วก็มีการกำหนดกฎเกณฑ์นะครับนะฮะการที่ทำให้การเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงเป็นอาชีพแล้วก็มี เป็นอาชีพที่ยั่งยืนนะครับไม่ต้องแบบไปพึ่งพิงพวกเขาเรียกอะไรโรงงานนะแต่สามารถลูกเต้าเราสามารถอยู่ได้ด้วยฝูงวัวของเราที่บ้านนะครับนั่นคือสิ่งที่ตั้ม ตั้งไว้สูงสุดเลยครับนะฮะ ในชีวิตนี้ที่ยังมีลมหายใจอยู่ตั้งไว้สูงสุดเลยว่าถ้าพี่น้องของคนเลี้ยงวัวนะสามารถมีฟาร์มวัวเหมือนที่อเมริกาหรือออสเตรเลียนะครับที่ ส่งทอดไปสู่ลูกสู่หลานแล้วสามารถอยู่ได้แล้วก็ ที่เหลือก็ปล่อยให้เขานะครับนะฮะไปเขาเรียกอะไร ไปมีความคิดในการสร้างสรรค์นะครับหรือว่าการบีดของเขาเองทีหนึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ต้องว่าอยู่กันได้นะครับน่าอยู่ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เหมือนวัวฝูงนี้เนี่ยที่ตั้งใจจะทำไว้ให้น้องทาราเนี่ยครับลูกเจ้าเจนนิ่งเนี่ยเพศเมียเนี่ยนะครับพยายามจะเก็บไว้ได้เยอะมากที่สุดเพื่อให้เป็นเหล่าให้ เด็กเลี้ยงวัวเจนสิงชาวฟาร์มเนี่ยเอาไปเลี้ยงดูกันต่อนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เข้ามาก็ตั้มสรุปให้ง่ายๆไปแล้วนะเบื้องต้นว่า สำหรับวัวที่จะเข้ามาเสือแดงจาก USA ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ไกลตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้เรื่องที่ใกล้ตัวมากนะฮะเพราะว่ามันยังมีรูปแบบนะครับของการสกัดกั้นหลายอย่างนะครับแล้วก็ รูปแบบของการเอาเข้ามาแบบเป็นกล่องที่ เอาไปใช้กับอะไรไปใช้กับอุตสาหกรรมไหนนะครับเมื่อกี้ตั้มได้แจ้งไปแล้วคร่าวๆนะก็ขอบคุณมากครับทุกท่านนะฮะก็เดี๋ยววันหน้าเข้ามา เจ้าฮาเล่จากไปด้วยสาเหตุอะไรอ๋อโทษทีคุณก้า เขาเป็นติดกระแสเลือดจริงๆเจ้าฮาเล่นะคุณก้านะต้องขอบคุณมากเลยที่ถามเข้ามา เป็นวัวที่มีปัญหามา3 ปีแล้วเรื่องของการเดินนะครับนะฮะเดินแล้วขากระเพกนะครับคืออาจจะแบบว่าเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรถ้าเป็นคนทั่วไปเขาเรียกว่า ทับเส้นเนาะทับเส้นนะครับตรงส่วนของสะโพกนะฮะปัจจุบันก็คือที่น้องได้กับดาวไปก็คือน้องน่าจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อในกระแสเลือดครับนะขอบคุณมากครับคุณก้านะฮะตามก็ลืมเลยขอบคุณมากที่ถามไถ่มานะขอบคุณมากจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวถ้าตั้มมีโครงการและความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับตั้มจะลงให้หน้าเพจแต่ตั้มรับรองครับเอาหัวไปประกันเลยถ้าอะไรก็ตามเป็นการรักษาสิทธิ์ให้กับ คนไทยนะครับในสายอาชีพวัวเนื้อตั้มทำเต็มที่ไม่ปล่อยปละละเลยแน่นอนนะฮะแล้วก็จะเล่าสู่กันฟังในเพจนี้แหละกันไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะฮะกับลุงชาวฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชนะวันนี้ขอบคุณมากจริงๆกับทุกท่านที่ชมนะครับนะฮะสวัสดีแล้วก็โอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ